สวัสดีสวัสดีครับเพื่อนครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาในช่วงก่อนเที่ยงนะแต่ว่าฟ้าครึ้มนะครับวันนี้วันที่สองมีนานะครับ ปีหกเจ็ดนะเพื่อนนะผมจะพาเพื่อนๆมาชมกระบะแคป ราคา สามแสน ต้นๆนะครับมีเพื่อนๆสอบถามมาเยอะมากก็เลยมาแล้วครับผมมาดูรถให้แล้วนะครับเพื่อนๆในส่วนของรุ่น Toyota Hilux Revo นะเป็น สองจุดสี่ ดีเซลตัว J นะเพื่อนนะ เป็นหน่วยงานของคอกส้มอย่างเงี้ยเพื่อนเห็นไหม มีอยู่ประมาณยี่สิบคันนะเพื่อนส่วนของปีสิบหกนะครับราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใครสนใจก็ทักมาในไลน์นี่แหละอ่ะมาดูครับแต่ละคัน เน้นในส่วนของคันที่เป็นกันชนสีดำนะเพื่อนนะ กันชนสีดำปีสองพันสิบหกนะครับมีหลายคันเลย อันนี้ผม พาเพื่อนๆมาชมก่อนนะครับเผื่อใครอยู่ในงบที่ อยากได้นะครับในส่วนของ สามแสน ต้นๆนะมีเพื่อนถามมาเยอะเลย เลขไมล์ก็อยู่ประมาณนี้เพื่อนๆอยู่ประมาณแสนไปปลายแสน กลางแสนห้าแสนหกประมาณนี้ครับ เนี่ย อันนี้คือรถแบบเดิมๆมาจากหน่วยงานนะเพื่อนนะก็เลยจะ สภาพแบบ อาจจะมองแล้วแบบยังไม่สะอาดนะครับอันนี้เป็นมือหมุนมือหมุนนะเพื่อนนะ แต่เราได้แคปไปแล้วก็ได้ส่วนของอุปกรณ์ติดรถไป นะครับไม่ว่าจะเป็น อันนี้แหละครับคอกส้มเอาไปวางบันไดวางของวางอะไรได้หมดนะครับ แต่ละคันสภาพก็จะแตกต่างกันไป แล้วก็จะได้กล่องอเนกประสงค์นะครับเพื่อนเนี่ยเห็นไหม นี่ครับ ก็ในส่วนของ รุ่นนี้นะเพื่อนนะ เพื่อนๆที่ ดูในวิดีโอนี้แล้วชอบนะครับก็ดูกทไว้หรือว่าทักผมมาได้นะเดี๋ยวผมมาดูรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยเน้นในส่วนของเจ้าตัวกันชน ที่เป็นกันชน สีดำนะเพื่อนๆนะ รถจะเป็นสีขาวอย่างคันนี้ไม่เท่าไหร่ ใครอ่าอันนี้มอยอันนี้แบตหมดนะมองเลมองไม่เลขไมล์ไม่ได้ โอเค อันนี้มาอัปเดตให้เพราะว่ามี เพื่อนๆสมาชิกหรือว่า เพื่อนๆที่ติดตามในห้องในช่องไม่ว่าจะ YouTube ไม่ว่าจะเป็น TikTok ก็ดีนะครับ Facebook ก็ดี ก็สอบถามกันมาพอสมควรว่า รถอยากได้แคปไปใช้งานที่ไร่ที่นาเนี่ยเนี่ยครับไมล์แสนเจ็ดอย่างเงี้ย อันนี้ยังไม่ได้คลีนนิ่งนะเพื่อนนะ ไปคลีนไปปรับสภาพลอกสติกเกอร์ บอกเลยว่าสวย น่าใช้เหมือนรถ คันอื่นๆที่เพื่อนๆได้เอาออกไปใช้แล้วนะครับเพื่อนนะเนี่ย คันนี้ ขอให้เป็นปีสิบหกนะเพื่อนๆจะได้ราคานี้เลย มาดูภายในแต่ละคัน นี่ครับ อ่านี่ครับภายใน เบาะก็มีตำหนิบ้างเพราะมันเป็นเบาะผ้านะเพื่อนก็ อันนี้ตามสภาพนะขายตามสภาพไปแต่ว่าปรับสภาพแล้วมาถึงทำความสะอาดแล้วก็จะสวย น่าใช้เหมือนเดิมดูสะอาดสะอ้านแน่นอนครับคันต่อไปเพื่อนนะ อย่าลืมนะครับคือสามแสนต้นๆนะ ใครหาอยู่ก็ แจ้งผมมาแล้วกันเงี้ยเลขไมล์ประมาณแสนเก้าเงี้ย ไม่ถึงสองแสนนะ นี่จะมีกล่องอเนกประสงค์ทุกอันนะเพื่อนนะเนี่ยครับ เป็นกล่องสแตนเลสนะ สั่งทำนี่ก็หลายตังค์เหมือนกันนะเพื่อน นี่ รีบมาดูให้นะเพราะว่าหลายๆท่านอยากได้ก็มาดูให้แล้วนะครับ ในส่วนของกระบะแคปนะ ไอ้พวกนี้ไม่ต้องห่วงนะครับอันนี้มีเคลมแน่นอน อย่างเงี้ย นะครับเลขไมล์สองแสนหน่อยๆคันนี้สองแสนสามพัน นะครับ มีกรงมีกล่องให้ อเนกประสงค์ นี่ครับ เอาจริงสภาพที่เห็นอาจจะเพื่อนๆอาจจะดูแล้วเอ๊ะมันยังไม่น่าซื้ออย่างเงี้ยแต่ว่า ในส่วนของเครื่องยนต์หรือว่าในส่วนของช่วงล่างอะไรก็ดีเนี่ยไม่ถึงตัว รถเขาเองเนี่ยเขาเข้าศูนย์นะเพื่อนนะไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็ การปรับสภาพของ หนุ่มน้ำมนต์เนี่ยก็ แน่นอนแล้วครับปรับสภาพตามใบเคลมนะครับ ใบเคลมมีกี่ชิ้นทำชิ้นไหนบ้างเนี่ยผมแจ้งก่อน ที่จะมีการส่งมอบเนี่ยผมจะรายงานตลอดอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ซื้อกับน้ำมนต์ไปรู้อยู่แล้วสเต็ปผมทำยังไงบ้างนะครับ รับรองว่าเพื่อนๆได้รถที่สวยถูกใจไปใช้แน่นอนนะครับ ผมไม่ปล่อยละเลยแบบ อยู่ดีๆปล่อยให้เพื่อนๆไปทำเอาไปเคลมไปทำสีนู่นนั่นเองมันมีค่าใช้จ่ายครับไม่ต้อง เราไม่ต้องจ่ายครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับเป็นการเบิกบริษัท นะครับผมก็จะได้รถสวยๆกลับบ้านไปใช้ แล้วไม่ต้องเสียเวลาด้วยนะครับ นะ ดูเอาครับนี่ที่กำลังดูกำลัง ฉายภาพไปดูดูเพลินๆเนี่ยคุยไปเนี่ยเพื่อนก็ดูเอาว่า อยากได้อยากดูแคป โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ถามมานี่เยอะมากนี่คันนี้แสนหกเองเพื่อน เนี่ยไม่แสนหกสภาพสวยนะคันนี้ นี่มีกล่อง ให้พร้อม นะครับ แถบนี้ก็ใช่หมดเพื่อนๆนะที่ที่เป็นกันชน หน้าเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับก็คือเป็นตัว J ธรรมดานั่นเองนะเพื่อนนะเนี่ยจะเป็นมือหมุนอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้รถสภาพนี้ไปใช้งานกันนะครับ ในส่วนของ รายละเอียดนะครับในการ ดูรถหรือว่าสนใจในตัวรถก็สามารถที่จะเหมือนเดิมครับโทรมาใต้คลิปวิดีโอชุดนี้นะครับแล้วก็ ในส่วนของสถานที่อยากมาชมรถก็ตอนนี้ผมอยู่ที่สาขา บางนาซึ่งอยู่ข้างไบเทคบางนานะครับรั้วรั้วติดกันเลยนะครับกับ ไบเทคบางนากำลังมีสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ก็คือน่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ อยู่ตรงข้ามกับ ไบเทคบางนานั้นเพื่อนนะใครสนใจนะครับก็เหมือนเดิมครับ โทรมานะครับใต้วิดีโอชุดนี้ก็จะมีเบอร์โทรให้ติดต่อนะครับแล้วก็มีลิงก์ไลน์สำหรับการที่จะนำเพื่อเพื่อนๆนะครับทักไลน์มาเพื่อจะเอาแชร์ตำแหน่งที่ตั้งของสถานที่ตั้งแต่ละที่นะครับก็สามารถทักกันมาได้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนครับสวัสดีครับ